แต่ละคนก็มีเขาเรียกว่าอะไรความเหงาความต้องการต่างกันออกไป ป้าคนนี้อาจจะมีความต้องการมากกว่าคนอื่นหรือเปล่าผมไม่รู้นะว่าต้องเยอะแค่ไหนถึงจะเรียกว่าพอ บางคนอาจจะบอกว่าโอ้ยแค่กลับมาช่วงปีใหม่ก็โอเคแล้วบางคนอาจจะโหต้องกลับมาทุกเดือนนะไม่งั้นจะรู้สึกเหงารู้สึกเฉา เราก็ไม่ได้บอกว่าป้าเขายังไงเราก็แค่บอกว่าแล้วป้าเคยคุยกับลูกไหมครับว่าเนี่ยอยากมาให้พร้อมหน้าพร้อมตากันหน่อยอะไรเงี้ยป้าก็บอกว่าโอ้ยบอกแล้วเนี่ยบอกให้เขามาเอาพื้นที่ข้างหลังเนี่ยไปทำเป็นที่พงที่พักและร้านค้าตรงเนี้ยก็เป็นร้านข้าวก็มาช่วยกันดูแลตรงนี้ก็ได้นี่เราก็จะได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเขา ไม่ได้ต้องการประกอบอาชีพแบบเนี้ยคือคิดออกมาคือคนรุ่นใหม่คนสมัยใหม่อ่ะเขาไม่ได้อยากจะสานต่อธุรกิจของพ่อแม่บางคนอาจจะอยากสานต่อแต่บางคนอ่ะอาจจะแบบไม่ถนัดหรือไม่โอเคอ่ะเราบอกเลยนะอย่างสมมติว่าถ้าเรามี พ่อแม่มีธุรกิจอาจจะเปิดร้านขายยาหรือเปิดร้านโชห่วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วรายได้ดีมากๆเลยนะ แต่เราก็อาจจะไม่มายืนขายอยู่หน้าร้านเหมือนกับที่พ่อแม่ต้องการ จริงอยู่แหละเราอยากจะให้เวลากับพ่อแม่อยากใช้ชีวิตอยากอยู่ด้วยกัน พร้อมหน้าพร้อมตากินข้าวด้วยกันนั่งพูดคุยกันแต่ บางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่ได้ตอบสนองความต้องการของพ่อแม่ได้แบบ 100% เราก็อยากจะมีวิถีชีวิตของเราเราก็อยากจะไปสร้างครอบครัวอยากจะประกอบอาชีพในแบบที่เราต้องการ